แล้วรถอะไรอ่ะ
เช่าเหรอ
เช่าอีกแล้วเหรอ
รถผมไปปะล่ะ
แรงปะ
ก็ได้อยู่อะ
ไปเลย เช่ารถกูจะจนตายห่าอยู่แล้วเนี่ย สรุปพี่หลามมีแฟนยัง ไม่รู้ครับไม่รู้
ไม่รู้นึกไม่ออกอันนี้เหล้าอันนี้เป็นหมดขวด
เหล้าหรือไวน์
เหล้าครับ ครับตัง
ใครมานอนอยู่ตรงนี้เนี่ย
หมดแก้วเอ้ยอันนี้ผมจะร้องเพลงหมดแก้วแต่นี่คือหมดขวดเห็นไหม
โอเค
ย่า
เฮ้ย
ทุกครั้งที่นี้เรื่องเล่าใด
มาแล้วครับ
ๆที่ผ่านมาก็คง ยังเคย
ขอฟังเพลงแป๊บนึง
แค่ทำเป็นไม่สนใจ แต่กับเธอ
ไอ้เหี้ยนี่ตื่นเลย มีซาวด์ดนตรี
ฉันก็ไม่รู้เสียใจแค่ไหน
เดี๋ยวฟังเพลงแป๊บนึง
ก็รู้เพียงตอนนี้ สักนาที
เย้
ฉันยังทำใจไม่ได้ แต่ดื่มให้ลืม เรื่องไรที่เธอ ยังคิดถึงเธอดื่มให้มันหาย ลืมเรื่อง
จบแล้วเหรอ
ตัวที่
ทำอะไร
พร้อมมากครับพร้อมมากครับ
ลองต่อลองต่อ
จบแล้วเหรอครับเนี่ย
ยังผมขำอยู่วันนึง
อันนี้ขอเพลงได้ป่ะครับเนี่ย
ได้ครับได้
อึ๊บ
ขอมาได้เลยครับ
ห้ามขำฮึบไว้ฮึบไว้
ขอเพลงแบบเศร้าๆหน่อยได้ไหมฮะอกหักมากเลย
ขอเพลงแบบเศร้าๆได้ไหมครับ
โอ้เศร้าๆนะครับ
ต้องอันนี้แม่ห้างมหาเสน่ห์แหละครับ
แม่ห้างอะไร
เศร้าอ่ะ
เอ้ยขอเพลงแม่ห้างมหาเสน่ห์
เอาไม่เป็นอ่ะเด้
เพลงเศร้าๆโอ้ยๆขอแบบเศร้าๆซึ้งๆได้ไหมฮะ
เพลงเศร้าๆอ่ะเศร้า
แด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 
เพลงเหี้ยอะไรวะ
ไม่ใช่เพลงนั่นเนี่ย หนึ่งนึกก่อนเศร้าๆเลยเหรอ
ก็เพลงธรณีกันแสงไงเศร้าๆเลย
ไม่เศร้าอันนั้น มันเพลงมัน เพลงเศร้าๆเหรอ
ไอมาส่งทาง
อะไรรอบริจาค
เอาแบบเศร้าๆจนน้ำตาไหลอย่างเงี้ยครับ
โห
โอ้
เนี่ยกูถามไปกว่าไปโดนเลยมาเนี่ย
เออ
เศร้าแบบไหนดีกว่าแบบ
อกหักอะครับตอนนี้
อกหักโอเค
แบบ
มัน
แบบอกหักครับ
เลยไหมครับ
อกหักแล้วอกหักในความอกหักนี่คือใครผิดครับ
ไม่รู้อะครับ
ความสัมพันธ์เป็นไงครับแบบว่าอกหักแบบคร่าวๆอะครับ
อกหักแบบว่า เขาปล่อยให้เราอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
โห
อกหักแบบว่าเขาปล่อยให้เราอยู่คนเดียวแล้วเขาไปอยู่กับคนอื่นนะครับ
ใช่
โอ้โห ได้เลยเพลงนี้เลย
เพลงไหน
ใช่ใช่ใช่
โอ้เพลงมันเศร้านะ
อืม
ครับ
เพลงมันเศร้าไงประเด็น
แนวแนวแนว
อะไรรอฟังอยู่
แนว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 
มันดีแค่ไหนกัน ที่เราได้ร่วมทาง
เยสโปเตโต้
จนถึงวันนี้ก็เนิ่นนาน
Yeah
มันเป็นเพราะฉันเอง ยังดีไม่มากพอทำที่เธอขอไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไปก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ
เออเพลงนี้ผมชอบ
ทำถูกแล้ว ที่เธอเลือกเขาและทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทาง เมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉันถูกแล้ว
Yeah
ให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึงปลายทางนี่ไงทิ้งไว้คนเดียวไง
เย่สุดยอดไปเลยฮะ
ใช่ไหมทิ้งไว้คนเดียวก็แบบว่าถูกทิ้งไว้กลางทางไง
เยอะครับเยอะครับพอมาครับพอมาครับ ขอทางผ่านได้ไหมครับ ทางผ่านนะครับ
เอาชิบหายไปเก็บหมดละ
โอ้โหกำลังจะบริจาคเลย
ขอทางผ่านได้ไหมครับ
ทางผ่านครับ
ใช่ครับ
อย่ามานะ
ต้องไงทางผ่านไม่เป็น
หลามน้อง
ไปเถอะไป
ก็หลาม
ไป <laughs>
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีครับสุดหล่อ
โอ้โหอ๋อหมอที่นี่ฉีดยาเข็มเท่าไหร่ครับเนี่ย
800ครับ800
อ๋อ
800เข็มใหญ่100% 400เข็มเล็ก25%
เย็ดแค่มีเข็มเล็กเข็มใหญ่ด้วยเหรอฮะเนี่ย
ธรรมดาครับ เลือกได้ บางคนไม่ชอบใหญ่ไง
อ๋อ โอเคฮะ อันนี้คือหมอเหรอครับเนี่ย เสื้อลายเนี่ย คุณผู้หญิง
หมาครับ
อ๋อ
แฟนหมอครับ
อ๋อ หมอแต่งตัวแบบนี้ได้ด้วยเหรอฮะ
เป็นแฟนหมอครับ
อ๋อ ก็ว่าอยู่ มึงจะมีแฟนกันทุกคนไม่ได้นะเฮ้ย กดตีนหมอหน่อยวะ โอ้
ไม่ทะลุกระจก
หมอที่นี่ขาวกันทุกคนเลยนะฮะ อยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเลยนะฮะเนี่ย
แน่นอนครับ
อ่ะอันนี้ห้อง
กระเดดครับ
ใช่ไหมครับเนี่ย อันนี้คือเรียกห้องแอร์ใช่ไหมครับคุณ
ผมทา FPS
หมอครับช่วยเขาหน่อยครับ
50บวก
โอ้ยเขียนอะไรแล้วครับของผม
เฮ้ย ไอ้มืด มึงอะไรเนี่ย
อะไรกันดิ
ของฉัน
โคตรไม่แฟร์เลยอ่ะ จริง
อ๋อเขารับเข้ารับทำงานด้วยเหรอฮะเนี่ยสักลายเนี่ยคุณหมอ
เออผมเป็นหมอปีศาจครับ
โอ้โห
ใช่ใช่ผมเป็นหมอปีศาจ
แบ็คแจ็คก็มา
ถูกครับ ผมหมอปีศาจผมผ่าตัดเองได้อะผมส่องกระจกแล้วผ่าตัดตัวเองอ่ะแค่นั้นแหละ
โอ้โห
ใช่ วันนั้นนี่ตอนที่เขาแบบขึ้นเครื่องบินไปเที่ยวที่ฮาราจูกุ
ครับ
ตอนนั้นนี่คือแบบเขาไส้ติ่งจะแตก
เออมึง
ผมจำได้เลยเหตุการณ์ตอนนั้นผมนั่งอยู่ข้างๆเขา
ถูกถูกถูก
คือเขาแบบ
พูดไปพี่พูดไป
วิ่งเข้าไปในโรงพยาบาลห้อง
ได้
พูดไปพูดไปพี่
คือเขาบอกให้เครื่องบินอ่ะลงจอดแต่เครื่องบินไม่ยอมลงจอดไง
ครับผม
เขาก็เลยควักปืนออกมาขู่กัปตันกัปตันก็เลยแบบ
ถูก
เอ้ย
ยิงเลย
ลงจอดไม่ได้เอ้ยกัปตันบอกลงจอดไม่ได้ลงจอดไม่ได้เขาไม่เริ่มไม่พอใจเขาเลยบอกว่าถ้ามึงไม่จอดกู
หมอโรงพยาบาลนี้มากครับ
พูดไปพี่ พูดไปพี่พูดไปพูดไป
ถ้ามึงไม่จอดกูยิง
ผม
ด้วยความที่แบบ <laughs> ด้วยความที่แบบกัปตันแบบกลัวไงกลัวกัปตันเขาก็เลยจอดเครื่องบินอะไรอยู่ข้างบนเลยอยู่ข้างบนฟ้าเลยจอดแบบนิ่งๆลอยนิ่งๆใช่
จริงพี่ พูดไปพูดไปพี่พูดไป
เขา
แบบลอย
เสร็จแล้วก็คือ
สวรรค์อะไรเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออประมาณนั้นเลยแบบบอลลูนอ่ะแล้วเสร็จแล้วก็คือเขาแบบไม่รู้จะทำไงอ่ะก็คือตรงนั้นไม่มีหมอเขาก็เลยว่าแบบเอ้ยไม่รู้จะทำไงวะมันต้องผ่าตัดไส้ติ่งอะไม่งั้นไส้ติ่งแตกพวกตายเลยนะเขากินแบบไปเนี่ยกินฝรั่งมากไปอะแล้วไม่ยอมถุยเม็ดอะ
เดี๋ยวพี่เออพูดอะไรพี่พูดไปพี่อะไรเท่ๆพูดไปก่อนก็ได้
ได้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 โอเค
เท่ๆนะเน้นเท่ก่อนนะพี่
ไม่มีอันไหนเท่เลยไอ้สัตว์ตั้งแต่มึงพูดมาเนี่ย
ได้ เขาก็เลยว่าแบบจะต้องผ่าตัดตัวเองแบบเร่งด่วนไงตอนนั้นเครื่องมือผ่าตัดก็ไม่ได้เอามา
ครับผม
ฉีดยาหน่อยครับ
โอ้โหจังหวะ
รบกวนถอดหน้ากากในเขตโรงพยาบาลได้ครับ
กำลังมัน
ใครกำลังจะตายเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอเคฮะ
ตอนนั้นน่ะเครื่องมือ
ฉีดเลยฉีดเลยฉีดเลย
เครื่องมือผ่าตัด
ผ่านประสบการณ์มาเยอะเลยนะฮะเนี่ยหมอที่นี่
ถูก โอ้ครับพูด
ใช่ใช่ เครื่องมือผ่าตัดก็ไม่ได้มา
36
ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงจะช่วยน้องมันได้ก็เลยแบบวิ่งไปที่แอร์โฮสเตสเห็นแม่งกำลังปอกมะม่วง
ไม่ได้ตอบใช้หรือเปล่าเลยอะ
ก็เลยแย่งมีดปอกมะม่วงแอร์โฮสเตสมา
เสียงพี่เอาเหรอ
เข้าใจครับ
ลดหน่อย
พูดไปพูดไป
แล้วก็แบบ แล้วก็หอบน้องเนี่ยมันเข้าไปในห้องไงเนี่ยห้องน้ำอ่ะมันมีกระจกไง
โอเค
น้องมันอยากผ่าตัดเองมันอยากลองฝีมือไงตอนนั้น
ทำไมไม่
มันก็เลยเอามีด
โอ้ยไม่ได้
ผ่ามะม่วงแบบ
คือเข้าไปอ่านแล้วทีนี้เหมือนไปรับเคส
เสียงดังเว้ยเดี๋ยว
นึกว่าตอบไปแล้ว
เฮ้ยรถยังไงอ่ะ
มันก็เลยเอามีดผ่ามะม่วงผ่าไส้ติ่งตัวเองแล้วก่อนมันจะถึงไส้ติ่งอ่ะคุณ นึกดูดิมันจะต้องผ่านลำไส้ผ่านอะไรอ่ะ น้องมันสาวลำไส้ออกมาแบบสาวลำไส้ออกมาคนนะคนก็คือลำไส้จะยาวประมาณ 2-3 กิโลใช่ไหม
ถูก
น้องมันสาวลำไส้ออกมาแบบ
ลำไส้หายาว 2-3 กิโลวะพี่
มันขดอยู่งั้นแหละใช่ นั่นแหละ
3 กิโลนี่ไกล
อ่ะผมลดละ
เอามาแบบกองไว้ตรงหน้าตักตัวเองอ่ะเสร็จแล้วมันก็ลงมือผ่าตัดไส้ติ่งตัวเองอ่ะตอนนั้นคือแบบ คนแม่งแบบ โอ้โหคนในเครื่องบิน
แป๊บนึงนะฮะหมอ
กันใหญ่เอา
โหลว่าไง เออ อยู่ไหนอะ โหลน้อง อ๋อ ไอ้เหี้ยลดเสียงยังไงวะไอ้เขาลดเสียงเขาลดเสียงในเกมยังไงวะน้อง
Setting แล้วก็ audio มั้งเออใช่ใช่ audio แล้วก็อันแรก
เออมันไม่ลดให้อ่ะไอ้เหี้ยงงเลยกู ทำไมมันไม่ลดให้วะ ช่างมันเถอะ มีปัญหาอะไรอีกอะ เฮ้ย พูดไปเรื่อย ผมเลยเอามือจกเข้าไปในห้องกัปตัน <laughs>